สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับ ปลูกทุเรียนอย่างผมเนี่ยผมก็จะไว้หญ้าเนาะแต่ไม่ใช่ว่าต้นหญ้าทุกชนิดที่สามารถจะ ไว้ได้ เพราะบางหญ้าบางชนิดเนี่ยมันก็จะ รากมันแข็งแรง แล้วมันก็จะมีปัญหากับรากทุเรียนมากๆเลย นะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหญ้าที่เรา ประสบปัญหาเนี่ยเป็นหญ้าอะไร อย่างต้นนี้เนี่ยกำลังโต เราก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเนาะ คราวนี้พอเราสังเกตว่า ถ้ามีหญ้าชนิดเนี้ยเขาเรียกว่าหญ้า ขน นะหรือหญ้างัวเนี่ยหญ้าชนิดเนี้ย เนี่ย สังเกตนะฮะก็จะมีขน เนี่ยหญ้าที่เขาเอาตัดไปให้งัวกินเนี่ย อันนี้มันอันตรายมากๆเลยเพราะว่ามันจะแข็งแรงมาก พอมันโตเนี่ยมันจะขยายพอมันเลื้อยไปทางไหนเนี่ยมันก็จะ โตไปทางนั้นเลยแล้วคราวนี้ มันก็จะยึดดินทำให้รากทุเรียนออกไม่ได้ แล้วก็แย่งสารอาหารอย่างรุนแรงนะครับเป็นหญ้าชนิดที่เราต้องเอาออกเอาไว้ไม่ได้ นี่ผมก็ไล่ออกมาบางส่วนแล้ว ต้นที่มีหญ้าชนิดนี้อยู่อะ หญ้าขนเนี่ย ใบเหลืองเลย เหมือนกับมันดึงอาหารมากแล้วก็รากมันเดินไม่ได้รากมันแข็งแรงมากๆเลยเนี่ย แต่ส่วนหญ้าชนิดอื่นอย่างหญ้า พวกหญ้าแพรกหญ้าเล็กน้อยๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาช่วยคุมดินให้เราด้วยอย่างต้นนี้แข็งแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าขนมันไม่มาแต่ต้นอื่นที่ยังเอาออกไม่ได้เผลอแป๊บเดียวพอได้ฝนมันจะแข็งแรงมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดถ้าเห็นหญ้าชนิดนี้ก็ เอาออกนะครับอย่าเก็บไว้ เนี่ย ตอนนี้ตอนแรก ใบเหลืองเลยตอนนี้ก็เริ่มรัดแล้ว พอเราทยอยเอาออกก็เหลือตรงนี้ที่ยังเอาออก ไม่หมดก็ทยอยออกไปเรื่อย เนี่ยฮะสังเกต เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นพืชแล้วก็ขยายไปเรื่อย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  เนี่ย หญ้าขนเนี่ย หญ้างัว เนี่ย ที่ก็ตัดไปให้งัวกินน่ะ พอมันทอดไปทางไหนมันก็จะขึ้นทางนั้นเลย เนี่ยเต็มไม่หมดเลย แล้วออกยากมาก ยาเราก็ไม่อยากฉีดเนาะ อย่างเนี้ยอย่างตรงเนี้ย เนี่ยตอนแรกมีกอนี่เราเองเราเผลอเดียวมันก็ขยายไปเรื่อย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 เนี่ย พอมันเลื้อยไปทางไหนมันก็จะขึ้นทางนั้น แล้วเป็นปัญหามากๆเลยอย่างเช่นต้นนี้เนี่ย อย่างนี้เราก็ดึงเลย ดึงได้ดึง ดูนะฮะ นี่ ที่มันน่ากลัวเนี่ยก็คือ เห็นไหมฮะ นี่ยังต้นขนาดต้นไม่ใหญ่นะ ที่มันน่ากลัวคือพอมือต้นนี้แล้วมันเลื้อยไปเนี่ย มันก็จะเกิดปมรากใหม่แล้วก็จะขึ้นต้นใหม่อีกแล้วก็ขึ้นต้นใหม่แล้วขึ้นต้นใหม่อีก เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้ดินเนี่ยมันแน่นมากๆเลยมีแต่หญ้าชนิดเนี้ย ทำให้รากต้นไม้เรามันเดินไม่ได้รากทุเรียนแล้วก็อ่อนแอเนาะต้นยังเล็กอยู่เราก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เนี่ยก็จะมา นี่แหละหญ้านี่แหละที่ต้อง เอาออกอย่าเอาไว้เด็ดขาด ส่วนหญ้าชนิดอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะทยอยลงมาที่ช่องของเราเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับท่านใดมีข้อติชมหรือมีคอมเมนต์อะไรก็มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย